คนที่ไม่เหมาะที่จะสวมใส่คอนแทคเลนส์มีใครกันบ้าง วันนี้มินมีคำตอบให้ค่ะ หนึ่งเลยค่ะ เด็กเล็กค่ะ เพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยเขายังไม่สามารถที่จะ รู้ถึงวิธีการรักษาทำความสะอาดในการใส่คอนแทคเลนส์ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการใส่คอนแทคเลนส์แน่นอนค่ะ สองค่ะ ผู้ที่มีภาวะที่เป็นต้อลม ต้อเนื้อ หรือว่าต้อเนื้ออักเสบค่ะ เพราะว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยจะสัมผัสอยู่ที่กระจกตาค่ะ ต้อลมต้อเนื้อเนี่ยมันจะอยู่บริเวณกระจกตาค่ะ เวลาคอนแทคเลนส์ไปสัมผัสเนี่ยจะทำให้เกิดการระคายเคืองค่ะ และทำให้เกิดอาการอักเสบได้ สามค่ะ อีกต้อหนึ่งเลยก็คือผู้ที่มีภาวะเป็นต้อหินต้อกระจกค่ะ ก็ สำหรับผู้นี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุค่ะ ก็ไม่สมควรใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้วค่ะ สี่ค่ะ คือผู้ที่ต้องอยู่ในสภาวะที่มีฝุ่นเยอะๆ หรือว่าที่ทำงานที่มีฝุ่นเยอะๆค่ะ เพราะว่าฝุ่นเนี้ยแหละค่ะ มันจะไปทำให้ระคายเคืองต่อดวงตาของเรา ยิ่งถ้าเราใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ ตาของเราอาจจะเกิดการอักเสบได้ เพราะฉะนั้นไม่สมควรที่จะใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ ถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัยอยากปรึกษาปัญหาด้านสายตามาหามินได้ที่ร้านแว่นตายูนินะคะ หรือว่าไม่สะดวกก็ทักมาทางเพจ หรือว่าทิ้งข้อความไว้ใน inbox ก็ได้ค่ะ